ลอง
กล้องนี้
เอ้า
เฮ้ย
นี่จะกลับแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยโทรศัพท์ถ่ายรูปไม่ได้แล้ว
พี่ฮั่นมองกล้องในรูปหน่อย
ให้บอกนะว่าทำไมถ่ายไม่ได้
พี่ฮั่นอย่าไปมองกล้องแมนมาก
รูปไข่เต็มครับ
อะไรนะคะ
พี่ฮั่นมองพี่ฮั่นมองกล้องนี้รูปหนึ่ง
อะไรนะ รูป รูปพันเต็มมาสิ
พี่ฮั่นมองรูปนิดนึงหนึ่งสอง
มีแต่รูปฮั่น โกหกอีกแล้ว
ฮะ
ท่านขอกล้องนี้นะ
โกหก
ครับ
หนึ่งสองสาม
โกหกน้องอีกแล้ว
ฮั่น
หนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้กล้องหนึ่ง
โอเค
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หรอ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โอเคครับ
แล้ววันไหนมีซ้อมอีกอะฮั่น
เริ่มคิดหนัก
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
คิดหนักอีกแล้ว
ใช่ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้เลยจริงๆไม่เห็นคนอื่นเขาซ้อมเต้นซ้อมอะไรเหมือนเราเลยว่าเออฮั่นไปซ้อมเขาไหม
เป๊ะอยู่แล้วฮะ
เปียนะเปีย แล้วเมื่อวานไปถ่ายละครเป็นไงบ้าง
หมดกี่แม่
อะไรนะฮะ
เมื่อวานไปถ่ายนัดกันนัดเป็นไงบ้าง ใช่ป่าวะ
ไม่ต้องถามคุ้มนางควร
แล้วกันนะแล้ว
คุ้มนางควรเมื่อวานนี้ไปถ่ายอะไร
เมื่อวานถ่ายนัดกันนะ
เมื่อวาน
นัดกัน
เมื่อวานนัด
ถ่าย
นะ
กันนะ
เออเป็นไงบ้าง
สนุกดีฮะ
แล้วราเชน แล้วคุ้มนางควรอ่ะ
แล้วคุณนางควรพี่เห็นรูปแล้วฟินฟินนะแล้วพี่ว่าฮั่นก็ฟินพอๆกับพี่
เขินเขิน
ทำงานทำงาน
พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยชอบ
อ๋อเชื่อ จริงจริงนะ
คิดคิดคิดแบบตัวโกงก็ได้กำไรอ่ะ
ชอบตรงนี้แหละชอบตรงนี้ที่ได้กำไรเหรอ
แต่หน้าให้นะ
เอามองกล้องพี่ป้อมหน่อยเร็วยิง
ไม่ได้อ่ะร้อน
ร้อน
ตะกี้มาขินมาหา
ให้มันใส่สิ
อะไรนะครับ
มาขินมาหาเมื่อกี้
มากิน
มาขินเนี่ยแมว
อ๋อ แมวดำเหรอ
ไปแล้วนะ
ไปเถอะ
กลับบ้านแล้ว